เราลองมาดูรูปนี้นะครับ เราพบว่าเมื่อคนส่วนใหญ่เจอปัญหา จะมีอยู่สองทางเลือกเท่านั้น เวลาที่คนเจอปัญหา อันที่หนึ่งคือ take action take action แปลว่าอะไร แปลว่าต้องจัดการบางอย่างกับเหตุการณ์นั้น กับปัญหานั้น หรืออันที่สอง no action ถ้าคุณ no action สิ่งที่ตามมาคือมันล้มเหลวแน่นอน มันไม่สามารถจัดการกับปัญหาได้แน่นอน เพราะคุณปล่อยให้ปัญหามันเกิดขึ้น แล้วนี่คือเหตุผลที่ว่าเวลาที่คนส่วนใหญ่เจอปัญหา แล้วเขาไม่สนใจทำเป็นเรื่องเล็กน้อย รู้สึกว่าไม่เกี่ยวกับตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองทำไม่ได้ ก็เลยเลิกแก้ปัญหา แต่ถ้าคุณ take action อะไรบางอย่าง อย่างน้อยมันก็ยังมีสองทางเลือกที่เกิดขึ้น คือไม่ success ก็ failure ไม่สำเร็จก็ล้มเหลว แต่ไม่ว่าจะสำเร็จหรือล้มเหลว สิ่งที่คุณได้คืออะไรครับ หนึ่ง คุณได้เรียนรู้แน่นอน เมื่อคุณได้เรียนรู้ คุณได้รู้แล้วว่าคุณสำเร็จจากอะไร คุณได้ฝึกปฏิบัติ คุณได้รู้ว่าคุณผิดพลาดจากอะไร คุณได้บทเรียน คุณได้เขาเรียกมุมมองความคิด คุณได้องค์ความรู้ใหม่ๆ คุณจะนำองค์ความรู้นั้นมาสร้างระบบ สร้างระเบียบ สร้างเครื่องไม้ เครื่องมือ อุปกรณ์ต่างๆ แล้วมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า system เวลาที่มันเกิดปัญหานั้นซ้ำๆซ้ำเดิม คุณจะมีวิธีการจัดการ คุณจะมีเครื่องไม้เครื่องมือ คุณจะมีกระบวนการคิดในการจัดการกับมัน ปัญหานั้นมันก็จะถูกกำจัดไปในอนาคต เห็นไหมครับ นี่คือความแตกต่างของเวลาที่คนเจอปัญหา take action กับ no action